ครับ พอดีจะมาแนะนำเรื่อง คอมพิวเตอร์นะครับ มันเปิด ติดแป๊บหนึ่งมันก็ดับไป มันเกิดจากสวิตช์นะครับ สวิตช์เปิด power supply ฮะ สวิตช์เปิด สวิตช์น่าจะเสียนะครับ สวิตช์เปิดน่าจะเสีย แล้วกดเปิดมันจะเปิดไม่ได้ ตอนนี้เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้ว เปิดไม่ได้เลย นะครับ จออะไรก็เปิดก็คือมันไม่ทำงาน ดูง่ายๆดูพัดลมฮะ พัดลมไม่ทำงาน ไอตัวสายสวิตช์มันจะอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เชื่อมเข้ามาเส้นนี้นะฮะ นี่แหละ ดูตามเส้น เส้นนี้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  นี่ตัวสวิตช์ มันไล่ไล่มาจากสวิตช์ตัวนี้ก็ไล่ ไล่เข้ามาตามเส้นตัวนี้นะฮะ ไล่เข้ามา มาต่อตรงนี้นะครับ ตัวสวิตช์ มัน คือมันเปิดแล้วมันไม่ได้ ทีแรกก็คิดว่าเมนบอร์ดเสีย สรุปแล้วไม่ใช่เมนบอร์ดเสียนะครับ จะเป็นกับสวิตช์เสีย ก็ถอดตัวนี้ออก สวิตช์ถ้าหากว่าไล่ดูดีตรงนี้มันจะมีคำว่าสวิตช์ power นะครับ มันจะเขาจะเขียนไว้อยู่ นะครับ อาจจะดูยากหน่อยเพราะว่าไม่ได้แกะบอร์ดออกมา ก็วิธีเปิดก็ใช้นี่ฮะไขควงนะครับ ไขควงธรรมดาของเรา แค่ไปแตะ แตะสวิตช์แตะแต่ห้ามแตะแช่นะครับ แตะสวิตช์ไว้ แต่ห้ามแตะแช่ ถ้าแตะแช่มันก็จะดับนะครับ อาจจะนี่แตะนี่สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ ดูนะครับผมจะแตะให้ดู อ่า พัดลมหมุนแล้วครับ นะฮะ พัดลมหมุนแล้ว นะฮะ เครื่องทำงานแล้ว สรุปก็คือสวิตช์ตัวนี้ อันที่ผมถอด ผมถอดสายออกเลยนะครับ อันนี้สายมันนะครับ สายผมถอดออกแล้ว ก็ใช้ใช้ไขควงนะฮะ แตะ พอแตะมามันก็เปิดใช้ได้ สวิตช์ซ่อมอย่างเดียวคือสวิตช์นะครับ สวิตช์ ถ้าสวิตช์ตัวนี้เสีย ก็ให้ใช้น้ำยา นะครับ จะมีน้ำยาชนิดหนึ่ง อ่า นี่มาแล้ว นะครับ โซเน็กครับ นะครับ โซเน็ก ฉีด ถอดออกมาแล้วก็ฉีด อันนี้มันเป็นสวิตช์แบบสัมผัส นะครับ ถ้าเป็นสวิตช์แบบปอกแป๊กสมัยใหม่ มันก็ มันก็ดีหน่อย แต่นี่ สัมผัสรุ่น รุ่นนานมาแล้ว เครื่องนี้นานเก่าแล้ว ก็ฉีดเข้าไปมันก็จะล้างหน้าสัมผัสให้นะครับ ก็จะใช้ได้เหมือนเดิม หรือถ้าฉีดเข้าไปแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าฉีดเข้าไปแล้วมันใช้ไม่ได้ก็ ดึงสายนะครับ ต่อสายนะครับ ต่อสายมาหรือมันตัดสายตัดสายตรงตรงตรงสวิตช์ตรงนี้ ตัดออกแล้วก็มาต่อสวิตช์ป๊อกแป๊กได้เลยครับ ซื้อมาอันละไม่กี่บาทนะครับ แค่เปิดแล้วก็ปิดนะครับ เปิดสวิตช์แล้วก็ปิด มันก็จะติด แต่ถ้ากดค้างไว้แล้วเราไม่ปิดมันจะดับ นะครับ สวิตช์ตัวนี้มันคือแค่แตะแล้วก็หยุด มันก็จะทำงานของมันไป นะครับ switching นะครับ เครื่อง เมนบอร์ดทุกอย่างไม่เสียครับ เสียแค่สวิตช์ตัวเดียว ถ้าไปให้ช่างร้านไหนที่เขา หัวหมอหน่อยเขาก็กินเงินเราไปเยอะ เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ทำนู่นทำนี่ล็อกๆแรกๆไปไปมาๆก็กินเงินเยอะแยะ นะตัวนี้ผมก็ มาให้คำแนะนำนะครับ ง่ายๆครับ สามารถทำเบื้องต้น ก่อนที่เราจะไปถึงช่าง ทำเบื้องต้นก่อน นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามดู ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมีอะไรดีๆเดี๋ยวจะมาทำเป็นคลิปให้ดูอีกนะครับ แนะนำไปเรื่อยๆ หลายๆคลิป ขอบคุณครับ